เบาๆนะ ใช่
อืม
อันยัง อันนี้ไฟแรงแล้วอันนี้ไม่แรง คือเผาไฟยังไม่เผา อันนี้เพิ่งใส่ แค่นี้
อ่า นี่สวัสดีค่ะนะคะบ๋อมแบ๋มค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเครปนะคะ มาดามวาตาหวานค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ นี่เราจะมา ทำให้ดูกันแบบจะๆเลยนะคะ นี่คือ อ่าลูกชายพี่วานะคะ อายุเท่าไหร่คะพี่วา
อายุสิบ สิบเอ็ดค่ะ
อายุสิบเอ็ดนะคะ
สิบเอ็ดทำได้ขนาด
นี่
อันนี้พี่วาเปิดได้เลยใช่ไหม
อ่า เปิดไลฟ์ได้เลยค่ะ ดูนะคะ ดูฝีมือน้องอายุสิบเอ็ดนะคะ ลูกชายของพี่วา
สวัสดีค่ะทุกคน
ทำเครปได้อย่างมืออาชีพมากๆ ดูสิคะ
โอ้หน้ามืดเลยฉันไม่อยากทำเลยค่ะ
คนเดียวนะ อ่า คนเดียวแล้วควงแบบสามเตาเลยอ่ะ นี่ดูฝีมือของน้อง
วันนี้อยู่ที่บ้านเคปมาดามบาตาหวานนะคะ
อ่า ค่ะ ดูสิคะว่า
เอาใหม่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 
ทำง่ายขนาดไหนนะคะ เด็กแค่อายุนะคะ สิบกว่าขวบก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็ขายเป็น นะ นี่อ่า
เจ็ดค่ะ
นี่เห็นไหมคะ วางกันสามเตาเลย น้องเป็นคนที่แบบเก่งมาก
ถามว่าเสียงไมค์ได้ยิน
มืออาชีพมากนะคะ
สวัสดีค่ะได้ยินชัดไหมคะ
นี่ คุณรู้ไหมคะว่าเคล็ดลับนะคะ เครปมาดามวาตาหวานที่ทำง่ายแล้วก็ขายดี ลูกค้ากินแล้วติดใจเนี่ย คุณมาดูเบื้องหลังการทำกันค่ะ นี่นะคะ อ่า นี่เลยค่ะ แป้งนะคะ แป้งร้านพรธิดา นะ ผสมง่ายไหมคะพี่วา แป้งร้านพรธิดาเป็นยังไงบ้างคะ
ผสมง่ายนะคะ ขายคล่อง แล้วก็กรอบนาน
อืม อ่า
หอมอร่อยค่ะ ลูกค้าชอบค่ะติดใจ
อ่า
แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำเป็นประจำ
อืมทำให้พี่วาเนี่ยขายดีตลอดเล่ยนะคะ
ใช ค่ะขายดี
สามเตานี่ทำแทบไม่ทันเลยใช่ไหมพี่วาแล้วนี่คือแป้งที่พี่วาผสม
ใช่ค่ะ แป้งที่ผสมแล้วนะคะ
มาอ่าวันนี้มีแป้ง
จะมีแป้งวานิลาค่ะ อันนี้หมดไปหนึ่งแล้วเหลืออีกยังไม่ได้เติมนะคะอันนี้ขายดีมากเลยค่ะดูสิ
อ่าขายดีมากนะคะหมดแล้วอันนี้เป็น
อันนี้ อันนี้จะเป็นชาโคค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นแป้งชาโคนะคะ ที่ผสมแล้ว
อันนี้เป็นแป้งชาโคนะคะ
ค่ะ อันนี้เรายังไม่ได้เติมนะ มันเหมือนกันขาย
อ่าแล้วคุณมาดูสิคะแป้งนี้แบบเนียนเรียบมากๆนะคะ
ช่องของพี่วายังไม่ได้เปิด
วันนี้กรอบมากๆดูสิคะว่า
เปิดหรือยังเปิดหรือยัง
ลูกพี่วาอายุเพียงแค่นะคะ
ไปถ่ายทำจนจบแล้วอ่ะอันนี้ลบได้ไหมคะอันนี้ลบได้ไหม
กี่ปีลูก
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดคุณขาสิบเอ็ดเองอ่ะสิบเอ็ดนี่อยู่ปห้าปหก
ปหกค่ะปหกเขาเรียนก่อนหนึ่งหนึ่งปี
เรียนก่อนหนึ่งปีอ๋อสิบเอ็ดนี่คืออยู่ปหกคุณขาเพียงแค่อายุ
น้องเอาแผ่นเล็กก่อน
นะคะ สิบเอ็ดปีอยู่ปหกเนี่ยค่ะทำออกมาได้แบบมืออาชีพมากๆนี่แล้วใครที่อยากจะเปิดร้านเครปนะคะขายเครปเป็นเห็นรายได้เหมือนอย่างพี่วาเหมือนอย่างน้องนะคะเห็นไหมคะใครมีลูกอยู่ที่บ้านเนี่ยเอามา
ค่ะมาฝึกได้ค่ะปิดเทอมนะคะ
มาฝึก
อยากมีอาชีพแล้วก็มาฝึกได้ที่ร้านนะคะ
อืม นี่พี่วารับสอนด้วยนะคะอ่าอ่าร้านอยู่ที่ไหนคะพี่วา
รับสอนด้วย เพราะร้านของวาจะอยู่คูซ้ายนะคะ ที่เอ่อประชาร่วมใจสิบสามมีนบุรีเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ตรงข้ามเซเว่นนะคะ ก็คือเข้าซอยประชาร่วมใจมาก็เซเว่นแรกอยู่ตรงข้ามเลย
อ่า
นะคะ
ว่ามันกรอบแค่ไหนทำง่ายแค่ไหนนะคะอ่าเดี๋ยวให้น้องนะคะทำให้ดูอ่าเราจะมาดูฝีมือนะคะเราจะทำให้ดูกันสดๆเลยนะคะบอกเลยว่า
ได้พี่วาให้ ไลฟ์ไปด้วยขายไปด้วยได้
อ่ากล้าท้ากล้าการันตีนะคะดูสิคะตั้งแต่บอมมานะทำขายแทบไม่ได้หยุดขนาดว่าสามเตาอ่ะทำยังไม่ทันเลยนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
อ่า
อันนี้ไส้กรอกใช่ไหมคะ
อ่าอ่าคุมทั้งสองกล้องเลยก็ได้ นี่นะคะทำแทบไม่ได้หยุดเลยนะดูหน้าร้านของเราได้จ้ะนะหน้าร้านนะคะของพี่วาจะเป็นลักษณะนี้ตกแต่งนะคะอย่างสวยงามใครมาปุ๊บเนี่ยค่ะแค่ป้ายร้านนะคะ เห็นป้ายร้านเราไหมคะป้ายร้านเราโดดเด่นมากนี่จะมี เอ่อเคปใหญ่นะคะสีแดงดูโดดเด่นตั้งอยู่ที่หน้าร้านกันเลย นะคะร้านก็จะเป็นร้านนะคะ เล็กๆแต่บอกเลยว่าคุณภาพคับคั่งนะคะ
เล็กอบอุ่น
อ่าลูกค้านี่แบบนั่งรอนะคะต่อคิวซื้อกันทีเดียว บอกเลยว่าสามเตานะทำแทบไม่ทันทีนี้เรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะนะคะว่าแป้งเครปร้านพรธิดาเนี่ยทำง่ายทำออกมาเนี่ยเรียบเนียนขนาดไหนนะคะ อ่า ทำออกมาแล้วเนี่ยเรียบเนียนขนาดไหนเห็นไหมคะคุณขาเพียงแค่เทลงไปนะคะแป้งก็ผสมง่ายนะคะเพียงแค่ ผสมคนๆเทๆ นะคะ เนี่ยค่ะเทแป้งลงไปนะคะหมุนแป้งให้หมด นี่ แบบนี้เห็นไหมคะ
ง่ายมาก
อ่านะคะ
ขายดีด้วยนะคะ ลูกค้าติดใจแป้งเราผสมง่ายขายคล่องค่ะ แล้วกรอบหอมอร่อยค่ะ ตรงนี้นะจ๊ะ
นี่
พื้นที่อาจจะแคบคับแคบไปแล้ว ตอนแรกมันมีสองเตานะคะ แล้วก็มาเพิ่มอีกหนึ่งเตา
อ่า
เลยพื้นที่มันแคบ
อันนั้นได้แล้วไหมคะ
อันนี้ได้แล้วนะคะ
อ่าได้แล้ว
ได้แล้ว ไม่ได้ปิดไฟอะไร
อ่าปิดไฟตรงกลางไว้เนาะถ้าเกิดว่าไฟตรงกลางมันแรงเราก็ปิดไฟตรงกลางไว้แล้วก็ใช้แค่ไฟด้านนอก อ่า เห็นไหมคะอ่าหมุนได้สวยมากพับได้สวยงามมาก นี่เห็นไหมคะแป้งนะคะเรียบเนียนมาก นะ
ใส่ถุง
เด็กยังทำได้เลยนะคะเห็นไหมคะง่ายมากๆจริงๆเราเนี่ยค่ะบอมกล้าท้ากล้าการันตีเลยทุกอย่างค่ะบอมทำให้เห็นกันกับตาเลยนะคะ อ่า เราทำกันแบบสดๆทำให้เห็นกันกับตาเลยค่ะ
ใช่ ว่าทำได้นะคะ ทุกคนก็ทำได้ เพราะว่า
อ่า
เมื่อก่อนนี้เราไม่เคยคิดว่าเราจะมาทำอยู่ตรงนี้นะจุดนี้ แต่ตอนนี้
อ่า
อาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพหลักที่เลี้ยงดูวาและครอบครัวได้ดีมาก
อ่า เมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่วาทำอาชีพอะไรคะ
เมื่อก่อนพี่วาทำเสริมสวยนะคะ สปา
อืม
ทำคิ้ว ทำเกี่ยวกับอ่าวงจรเกี่ยวกับอ่า ความงาม
ความสวยความงาม
อ่า แล้วทีนี้มาเจอช่วงโควิดที่เศรษฐกิจร้านปิด
อ่า
กดดันมากนะคะ ก็คือกดดันมาก ก็ไม่รู้
ค่ะ อืม
เราเราคือวิกฤตเนี่ยแหละค่ะทำให้เรามีโอกาสตรงนี้นะคะ ที่ไหนมีวิกฤตที่นั่นมีโอกาส ที่ไหนมีปัญหาที่นั่นต้องมีเงินแน่นอน
อ่า สุดยอดเลย
อ่า ก็เดินเอ่อไปไปไปดูค่ะชช่วงวิกฤตมากก็ไปดูคุณบ๋อมแบ๋มไปเจอในอ่า
อ่า อ่า
YouTube นะคะช่องช่องเคฟเอ๊ะทำยังไงดีเราอยากมีอะไรทำนะคะ
อืม
ในช่วงนี้เพราะเราต้อง
อืม
ต้องใช้จ่าย
ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วก็ได้เคปของคุณบ๋อมแบ๋มนะคะ เข้าไปศึกษาเข้าไปติดตาม จนได้มาเป็นอาชีพ ตอนนี้ก็คือหนึ่งอาชีพที่รักนะคะ แล้วก็ชอบแล้วก็บอกเลยว่ามีเงินเข้าทุกวัน มีเงินเก็บทุกเดือน แล้วก็ว่าอยากจะชวนนะคะเพื่อนๆหรือทุกๆคนที่กำลังมองหาอยู่ หรือกำลังมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจอะไรหลายๆอย่าง ลองเปิดใจดูนะคะ ว่าอาชีพนี้อีกหนึ่งอาชีพที่เราสามารถที่จะทำเงินให้กับครอบครัวทำรายได้ให้กับตัวเองได้นะคะ แล้วก็ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ยินดีจะให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำนะคะ พร้อมกับแชร์สิ่งดีๆต่อทุกๆคนค่ะจ้ะ
นะ อาชีพชีพเคฟนี่คือเราได้เงินทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันใช่ค่ะ
ส่วนเงินที่เข้าแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เข้าจากไหนคะพี่วา
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเข้าจากการขายแป้งเครปพรธิดานี่แหละค่ะ
อ่า
ขายแป้งเครปแล้วก็อุปอุปกรณ์สร้างอาชีพตัวนี้ค่ะเข้ายี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือยอมรับแล้วก็เกิดเกิดการเริ่มสนุกแล้วก็ชอบแล้วก็รักที่จะทำตรงนี้ ก็ยินดีนะคะ ถ้าเผื่อว่าใครสนใจนะคะ ทักมาได้นะคะ ว่ายินดี
อยากเป็นตัวแทนนี่
หรือ ใช่ค่ะอยากอยาก
สอบถามพี่วาได้เลย
อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายหรืออยากมีอาชีพเสริมตรงนี้นะคะ เข้าไปดูวาก่อนก็ได้ค่ะ เคปมาดามวาตาหวานนะคะ ในเฟซในเพจมาดามวาตาหวานเหมือนกันเคปมาดามวาตาหวานยินดีนะคะ ยินดีที่จะให้ทุกคนที่จะเหมือนเหมือนเหมือนเราจะสร้างอาชีพแล้วก็จะเราจะช่วยช่วยช่วยแชร์สิ่งดีๆนะคะ ให้กับทุกๆคนยินดีมากๆนะคะ ทุกๆคน
อ่า เรามาดูกันนะคะ ว่าแป้งของเราเนี่ยกรอบเรียบเนียนขนาดไหนนะคะ
มาเคมาเคให้
เราทำให้เห็นกันจะๆกับตาเลยนะคะ แล้ววันนี้นะพี่วาจะมาจัดเตาให้ด้วยนะคะ ใครที่ดูไลฟ์สดนะตอนนี้อยู่นะคะ เตรียมเลย อ่า เดี๋ยวพี่วาเอา อ่า ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่นะคะโอเค
อ่า เราจะมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พอขึ้นจากเตามาปุ๊บนะ
ร้อน
แป้งแบบเนียนเรียบมากนะคะ
ไม่ต้อง ร้อน
นี่คุณดูนะคะว่าเรียบขนาดไหนนะคะ
เรียน
เห็นไหมคะ น้องแค่ปหกอ่ะก็สามารถที่จะทำได้อ่ะเดี๋ยวให้น้องเนี่ยทำให้ดูอีกหนึ่งเตา
อ่าอีกหนึ่งเตาน้องจุดเตานี้เลยลูก
นี่ฝีมือของคุณแม่นะคะทีนี้เราจะไปดูฝีมือของพี่วา
อันนี้ของลูกชาย
อ่านี่คือ อ่านี่ฝีมือของ
อ่า
ลูกพี่วาอ่า
อันนี้จะจะเป็นอ่าเจ้าของร้านนะคะอันนี้
นี่เจ้าของร้าน
ธุรกิจนี้คือเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านชื่อชื่อน้องอะไรคะ
<laughs> ชื่อน้องอะไรลูก
น้องซี
น้องซีฮาร์ดน้องฮาร์ดจ้ะ
อ่าน้องสีหานี่ดู
อ่า มันร้อนแล้วเหรอลูก
นี่
ค่อยๆแล้วก็ค่อยๆหมุน อ่า
ดูฝีมือเจ้าของร้านนะคะ
อ่า
เจ้าของร้านตัวน้อยอายุน้อยร้อยล้านเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่เบาๆลูก
เพียงแค่ปหกเองนะคะขยันมาก
อ่าค่อยๆปาดอ่า ค่อยๆไปอ่าโอเคสวย นี่
นี
เปิดไฟ่ลูก
นะคะ
อ่า
เขาแบบเป็นมืออาชีพมากนะคะในการหมุนในการดูไฟปรับไฟ
อ่า
อ่าทีนี้ นะลองแต่งหน้าแต่งหน้าแบบ เลิศเลิศสวยๆ
แต่งหน้าเคป
อ่า
อ่าโชว์
หน้าเคปอะไรที่แบบ เด็กชอบและขายดีบ้างคะ
หน้าอะไรลูก
สตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่
อ่าสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็
โรย
เม็ดสีอ่าอะไรแล้วก็
สี
อะไรนะเนี่ยมัชเมลโล่หรือโอริโออะไรกันเด็กๆชอบอ่า
อ่าที่แบบเด็กๆชอบเด็กๆชอบแบบเป็น
เป็นเค้กแฟนซีค่ะ
อ๋อเคปเป็น
เค้กแฟนซีมาดามวา
อ่าจัดจัดสักหนึ่งเมนูนะคะเดี๋ยวพี่บอมแบมนะอุดหนุนหนึ่งเมนูค่ะ
<laughs>
เมนูที่ขายดีที่สุดในร้านจัดมาเลยนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูแป้งนะคะนี่ค่ะแป้งนะคะอ่าเดี๋ยวให้พี่วานะคะขยำให้ดูกันแบบจะจากกับตาเลยนะเรามีที่รองกันไหมคะ
แป๊บนึงนะคะ น้องเอาแป้งไปแช่
อืมนะคะอ่าเรามาทางนี้ก็ได้
ได้ค่ะอันนี้
นะคะอันนี้ก็คือแป้งเครปนะคะ ดา เราทำกันแบบเนี่ยค่ะเราไลฟ์ให้ดูกันแบบสดๆจะๆกับตาเลยนะคะว่าแป้งเครปร้านพรธิดาเนี่ยนะทำออกมาเวลาทำเนี่ยทำง่ายขนาดไหนนะคะแล้วพอเวลาทำออกมาเรียบแป้งเรียบเนียนนะคะ อ่า
อืม
แล้วก็กรอบอยู่ได้นานด้วยนะคะเรามาดูความกรอบของแป้งร้านพรธิดากันเลยค่ะ
นะคะ ฟังเสียงนะคะ เห็นไหมคะ
อืม อืมคุณขาเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเรียบเนียนมากนะคะอ่าแล้วแบบกรอบนะคะเดี๋ยวพี่ปาขยำให้เราดูหน่อยว่ามันกรอบขนาดไหนนะคะแบบละเอียดเลยอ่ะยิ่งกว่าแป้งทองม้วนนะคะเห็นไหมคะนี่แบบกรอบทุกนี่
เห็นไหมคะเนียนกรอบ เสียงดังฟังชัด
กรอบทุกสัดส่วนเลยนะคะ
นี่เราขยำแทบจะบดได้เลยนะคะ
เห็นไหม อ่า
<laughs>
ถ้าถ้ามันไม่กรอบมันไม่สามารถที่จะละเอียดได้ถึงขนาดนี้นะคะเพราะว่าแป้งมันกรอบมันเลยขยำออกมาแล้วนะละเอียดขนาดนี้ถ้าแป้งไม่กรอบขยำเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ละเอียดเพราะว่าถ้าไม่กรอบยิ่งขยำยิ่งแบบเหี่ยวนะคะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งเหี่ยวยิ่งย่น
มันเหนียวแล้วมันก็ต้องใช้ดึงมันขยำไม่ได้ค่ะ
นะ ใช่ เพราะว่าถ้าแป้งไม่กรอบเนี่ยมันจะเออมันจะเหนียวนะคะแต่ว่าแป้งเราเนี่ยไม่เหนียวนะคะอ่าเดี๋ยวพี่วาบอกสรรพคุณแป้งหน่อยว่าแป้งเนี่ยผสมง่ายแล้วก็ใช้ดีขนาดไหนผสมประมาณกี่นาที
ค่ะ ค่ะของของที่ว่าทำนะคะที่ร้านทำเราเนี่ยก็คือไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากเลยนะคะใส่ไข่เติมน้ำผสมนมเท่านั้นเองค่ะสัดส่วนมีเท่านี้ต่อหนึ่งถุงต่อหนึ่งกิโลผสมออกมาเราก็จะได้เกือบสองกิโลนะคะประมาณนี้แล้วก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสิบนาที
อืม ไม่ถึง
ใช่ค่ะแล้วเราก็ใช้น้ำเย็นจัดอย่างง่ายมากเลยค่ะพอทำเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเทคนหมุนวนขายได้เลยจ้ะ
อ่าแล้วได้กำไรดีไหมคะพี่วา
กำไรนี้ก็เอ่อว่าจะบอกว่ามันมันคือตอนนี้ลูกค้านะคะจากที่เคยกินเริ่มต้นยี่สิบบาทนะคะเคปแต่ตอนนี้ยี่สิบบาทเราแทบจะไม่มีขายเลยขั้นต่ำคือสามสิบละลูกค้าใส่ไส้ใส่อะไรคือตกแผ่นหนึ่งสี่สิบบาทห้าสิบบาทลูกค้าก็ยอมจ่าย
อ่า
เพราะกินแล้วมันอร่อยจริงๆลูกค้าชมนะคะหอมอันดับแรกลูกค้าต้องดมก่อนค่ะ
อ่า
พอทำเสร็จดมอืมหอมอร่อยกรอบอร่อยแล้วก็แบบเราได้ยินแล้วนะคะหน้าร้านเรารู้สึกเอ่อชื่นใจอะค่ะแล้วก็เอ่อรักแล้วก็ที่พร้อมที่จะพัฒนาต่อไปนะคะเพื่อลูกค้านะคะ
อ่าเห็นไหมคะทีนี้เรามาเตากันเลยนะคะวันนี้นะบอกมาทั้งทีนะคะบอกมาทั้งทีบางคนถามบอกว่าอ่าได้แป้งในราคาพิเศษแล้วอ่าวันนี้
สวยไหมลูกดู
ได้แป้งในราคาสิทธิพิเศษแล้วโอ้โห
วางสวยๆมัชเมลโล่สวยๆ
นี่มันเมโร่นะคะกินไส้อะไรสั่งเลยค่ะสั่งเลยค่ะลูกค้าค่ะฝอยทอง
<laughs>
อ่าวัน
ฝอยทองลูกเกด
วันนี้นะคะบอมมาทั้งทีเราจะมาจัดนะได้แป้งไปแล้วบางคนบอกว่าได้ได้แป้งแล้วแล้วเตาล่ะมีวันนี้มีเตาล่ะ เมื่อคุณได้แป้งพิเศษไปแล้ววันนี้เราก็จะมีเตาในราคาพิเศษให้ไปด้วยนะคะวันนี้นะคะใครที่สั่งซื้อเตาเตานะคะร้าน มาดามวาตาหวานนะราคาปกตินะคะเตาสิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วอยู่ที่ราคานะคะ สองพันห้าร้อย บาทแต่วันนี้ค่ะนะสุดพิเศษนะเป็นวันเกิดของพี่วาด้วยและนะคะร้านพรธิดาก็มาจัดราคาพิเศษให้ในวันนี้จากราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาทค่ะวันนี้ลดไปเลยนะคะเหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
บาทถ้าใครมาซื้อ ที่ร้านพรที่ที่ร้านมาดามมาตาหวานนะมาสั่งซื้อกับพี่วาหรือว่าสั่งซื้อนะคะในไลฟ์สดนี้ใคร
ค่ะ
ซี เอฟ นะคะในไลฟ์สดนี้รับไปเลยค่ะราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะราคาสุดพิเศษนี้เฉพาะวันนี้เท่านั้น หนึ่งพัน นะคะหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทและที่สำคัญมีแถมไหมคะพี่วาซื้อเตาหนึ่งตัวเราจะแถมอะไรให้ดีคะ
วันนี้ซื้อเตาเอ่อซื้อโทษค่ะ <laughs> ซื้อเตานะคะ แล้วก็ลดด้วย
อ่า
เราก็จะมีแถมปืนนะคะ ยิงแก๊ส
ปืนยิงแก๊สนะคะ
ให้อีกหนึ่ง
ให้หนึ่งอันซื้อเตาวันนี้ราคาปกติอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทลดเหลือค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะใครสนใจ ซี เอฟ ค่ะเตาเครปนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยนะคะสำหรับเตาเครปค่ะ
เชิญค่ะ เชฟได้เลยค่ะ สั่งเมนูได้เลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
โอเคเดี๋ยวพี่วารับ <laughs> รับออเดอร์แป๊บหนึ่งนะคะบอกเลยว่าขายดีมากนะคะ
รับออเดอร์แป๊บหนึ่ง
คือลูกค้าเนี่ยมาตลอดนะคะลูกค้าเข้าตลอดทำเครปกันตลอดแทบไม่ได้หยุดเลยนะคะ นี่นะคะเจ้าของร้านของเราทำตลอดไม่ได้หยุดเลยคือเป็นแม่ค้าเครปอ่ะง่ายมากๆหมุนหมุนใส่ถุงแล้วก็รับเงินนี่แหละค่ะเป็นอาชีพที่ใครๆก็ทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ค่ะเพียงแค่ใจคุณรักนะบอมบอกเลยว่าลูกศิษย์บอมนะคะทั้งในไทยและต่างประเทศเนี่ยค่ะ เพียงแค่คุณมีใจรักในการทำขนมแล้วก็สร้างอาชีพมาที่บอมแบมบอมสอนนะคะ ปั้นคุณเนี่ยให้เป็นแม่ค้าเครปมืออาชีพได้เลยนะคะ
แนะนำลูกค้าเนี่ยค่ะลูกค้าประจำของเรา
อืม อ่า
โดนแต่ปิดเลยนะ รับอะไรดีคะ
นี่เห็นไหมคะบอก <laughs> บอกเลยว่าอาชีพเครปค่ะเป็นอาชีพที่ทำง่ายมากๆนะคะ และใครที่ไม่มีความรู้มาก่อนนะคะมาหาบ๋อมแบมค่ะเดี๋ยวบ๋อมแบมเนี่ยจะปั้นคุณให้เป็นมืออาชีพและถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพนะคะก็สามารถที่จะมา ถามปรึกษานะคะพี่วาได้พี่วาสามารถที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาคุณนะคะแล้วก็สอนให้คุณเนี่ยเป็นแม่ค้าเครปมืออาชีพได้ภายในหนึ่งวันถ้าใครสนใจใครอยู่กรุงเทพนะคะมาเรียนกับพี่วาได้หรือว่ามามากินก่อนนะคะมาลองชิมแป้งเครปร้านพรธิดาก่อนเลยว่าแป้งเครปร้านพรธิดาเนี่ยมันกรอบจริงไหมมันอร่อยจริงไหมนะคะสมกับที่เราพูดไว้หรือ ชิมมากินดูก่อนได้นะคะมาชิมมากินแล้วติดใจค่อย นะคะเอาไปเปิดร้านทำขายสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นนายตัวเองกันได้เลยบอกเลยว่าใครที่ตกงานอยู่ยังไม่มีงานทำอยากสร้างอาชีพนะคะสร้างรายได้เป็นนายตัวเองบอมบอกเลยค่ะแนะนำเลยอาชีพนี้นะคะคืออาชีพหมุนหมุนนะคะใส่ถุงแล้วก็รับเงิน ง่ายๆสบายๆแบบนี้นะคะ